สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Midnight Barista นะคะ วันนี้เบลจะมา Unbox เจ้า Fellow ค่ะ Atmos Vacuum Canister เป็นโหลเก็บกาแฟ ที่เป็นระบบสูญญากาศนะคะ จะทำให้เราเก็บกาแฟห่างจากอากาศได้นานขึ้นทำให้กาแฟมีอายุการใช้งานได้นานขึ้นอร่อยนานขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ โอเค ออกมาแล้ว เอาฟอยล์ออกนะคะ แล้วก็ กล่องเขาก็จะมีลักษณะหน้าตาที่ ค่อนข้างที่จะเรียบหรูดูดีแบบนี้เลยนะคะ ตามสไตล์ของ Fellow ที่เป็นอุปกรณ์ที่ดีไซน์ดี และเบลก็ชอบแบรนด์นี้มากๆเลย เราก็จะเปิดกันเลยนะคะ เปิดมาปุ๊บก็จะเจอกับ การ์ดขอบคุณนะคะ ว่าเราซื้ออุปกรณ์ของ Fellow และก็มีวิธีการใช้งาน เขาก็จะบอกนะคะว่าอันนี้ไม่สามารถเอาเข้าไมโครเวฟได้ เอาเข้าเครื่องอบไม่ได้ เอาเข้าเครื่องล้างจานไม่ได้นะคะ วิธีการดูแลนะคะ ก็อย่าล้างฝาใต้น้ำคือฝาห้ามโดนน้ำมันก็จะมี 2 วัสดุก็คือตัวโหลที่เป็นแบบแก้ว แล้วก็ตัวโหลที่เป็นแบบ stainless steel ตัวนี้นะคะเบลเลือกมาเป็นแบบแก้วเพราะว่าเวลาเราตั้งไว้ เราจะเห็นกาแฟข้างในและเรารู้สึกว่ามันสวยงาม ข้อดีของโหลที่เป็นแบบ stainless steel อ่ะก็คือจะทำให้กาแฟไม่โดนแสงแดดโดยตรงทำให้เก็บได้นานขึ้นอีก แต่ว่าเราเน้นความสวยงามแล้วแป๊บเดียวเราก็กินหมดแล้วเราคิดว่าแบบแก้วก็เอาอยู่ค่ะ เราก็จะได้เป็นโหลออกมานะคะ แบบนี้อู้ <laughs> เกือบแตกรุนแรง เขาก็จะอยู่ในถุงแบบนี้เลยแล้วเราก็ดึงออกมานะคะพรืด สวยอะชอบ เขาก็จะมีกระดาษห่อข้างๆนะคะ บอกว่าวิธีการใช้งานเนี่ยให้ทำยังไง นี่เราจะมาดูกันที่ตรงข้างบนตรงฝานี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหม ตรงฝานะคะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถสร้างสภาวะสูญญากาศในกระป๋องนี้ได้ นั่นก็คือจับฝาไว้จับตัวไว้แล้วก็บิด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  โอเคไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ลง เราก็จะบิดไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันหนืดขึ้นเหมือนอากาศมันค่อยๆหายไปแล้วตัวข้างบนก็จะมีเหมือนกับ status สีเขียวอะแจ้งให้เราเห็นว่าเนี่ย มันได้สูญญากาศเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะลงไปเป็นสีเขียวข้างล่างแบบนี้นะคะ เห็นไหม ตรงนี้มันจะลงไปเห็นป่ะแล้วมันก็จะมีสีเขียวๆอยู่ตรงนี้นะคะ สีเขียวๆนะคะแปลว่าสุญญากาศแล้วแล้ววิธีการที่เราจะปล่อยอากาศด้านในออกมาก็คือกด เรียบร้อย และนี่ก็คือ เราสามารถแกะใช้ได้เลย แต่แบบเกลียดความซุ่มซ่ามตัวเองอะใช้เป็นแก้วมันจะแบบแตกปะ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นขนาดเท่านี้ ชิปแกะออกกัน ทั้งหมดเนี่ยของเจ้าตัว Fellow Atmos Vacuum Canister ก็จะมี 3 สีนั่นก็คือแบบแก้วนะคะ แบบสีขาวที่เป็นสแตนเลสแล้วก็แบบสีดำที่เป็นสแตนเลสเหมือนกันแต่อันนี้เป็นตัวแก้ว เราว่ามันสวยนะ แล้วก็จะมีทั้งหมด 3 ขนาดนะคะนั่นก็คือ 0.4 ลิตร 0.7 ลิตรแล้วก็ 1.2 ลิตรอันนี้เป็นขนาดเล็กสุดเลย 0.4 เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใส่กาแฟได้กี่กรัมเราก็จะใช้ตาชั่งอะคายาตัวนี้นะคะวางไว้เลย เพื่อจะดูว่ามันได้กี่กรัมเนาะแล้วก็เราเพิ่งได้กาแฟตัวใหม่มาจากรูทนะคะเพราะว่ามันกดสั่งใน Grab ง่ายมากมันใกล้บ้านเราก็เลยสั่งของรูทบ่อยมากๆเลยช่วงนี้ โอเคเราก็จะใส่ลงไปเลยเดี๋ยวใส่ฝั่งนี้ จะได้เห็นตัวเลขนะ ชอบอ่ะมันมีความสวยงาม น้องกาแฟ ก็คือ ปิดได้หรือเปล่าขอเช็คก่อน มันยังเหลือที่นะคะงั้นเดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มอีกหน่อย โอ้ น่าจะเต็มแล้วล่ะโอเค มา เฮ้ย170 กรัมเหรอ โอเค น่าจะได้ประมาณ170 กรัมนะคะเดี๋ยวเราลองหมุนดูว่ามันเอาอากาศออกไปได้หรือเปล่า โอเคได้นะคะสรุปก็คือ เนี่ยแน่นมากๆแล้ว แน่นมากๆแล้วอันนี้ได้170 กรัมก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูนะคะว่าแต่ละขนาดจะใส่กาแฟได้กี่กรัม ถ้าสำหรับกาแฟเนี่ย ถุงนี้เขาให้มา200 กรัมนะคะมันก็จะเหลือประมาณ30 กรัมแปลว่าเราต้องกินกาแฟประมาณ2 ครั้งจากในถุงเราถึงจะมากินกาแฟจากในนี้ได้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้ข้อควรระวังของมันคือ ไม่ควรเอากาแฟที่บดแล้วใส่เข้าไปแล้วดึงอากาศออก เพราะมันจะทำให้ตัวผงกาแฟไปอุดตันรูที่เป็นสุญญากาศนะคะ ก็จะทำให้มันใช้งานได้ระยะเวลาสั้นลง เหมือนกับว่าอุปกรณ์ Fellow Vacuum Canister ตัวเนี้ยจะเสื่อมได้ ฉะนั้นไม่ควรใส่ของอะไรที่เล็กๆ ลงไป ไม่ว่าจะเป็นผงกาแฟ ผงมัทฉะ ผงอะไรก็ตามนะคะ อย่าไปทำ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อของไปแล้วอ่ะ เจ้าตัว Fellow Atmos Vacuum Canister ตัวนี้มีการรับประกันหลังจากได้รับสินค้าภายใน 7 วันนะคะ ถ้าเกิดมันไม่สามารถดูดได้ หรือว่าไม่สามารถสร้างระบบสภาวะสูญญากาศแบบที่แจ้งไปได้นะคะ ภายใน 7 วัน สามารถส่งสินค้ามาเปลี่ยนได้เลยนะจ๊ะ อันนี้อยู่ในการรับประกันนะคะ จริงๆ แล้วตัวเล็กเนี่ยน่าจะเหมาะกับการเอาไปใส่กาแฟที่มันเป็นแบบกาแฟพิเศษมากๆเนาะที่เวลาเราซื้อมาแบบ100 กรัมราคาแพงๆอะ่ะเรารู้สึกว่ามันน่าจะใส่พอดี แล้วก็ไม่แน่นขนาดนี้ แล้วก็เก็บกาแฟที่มีราคาแพงไว้ให้กินได้นานๆนะคะ และนี่ก็คือการ unbox เจ้า Fellow Atmos Vacuum Canister นะคะ หากสงสัยอะไรสามารถสอบถามข้างล่างในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกาแฟกันอีกนะคะ ถ้าใครชอบอยากดูคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้ หรือว่าสามารถกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย